ยังโสดสดอีหลีน้องเอ๋ยคนดีบ่เว้าหลาย ยังโสดสดอีหลีน้องเอ๋ยคนดีบ่เว้าหลายนั่น
เอาซะกันวะ
เอาสนั่นก่อนฝากไว้ฝากไว้ฝากไว้เพลงใหม่
เอ้ยพอเป็นแบบน้ำจิ้มเนาะ
น้ำจิ้มน้ำจิ้มสุกี้ ได้มาพบคนงามชื่อสาวแหล่โอ้สาวแหล่บ้านนา ตาหวานได้พบน้องคืนนั้น สุขสำราญพบในงานผ้าป่า สามัคคี เป็นคนเห็ดเห็ดยูทูบให้เขา
จันดองอยู่หน้ามายามพ่อบ้านดองมายามสบายดีอาจารย์
ไปดิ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 
อ๋อ
มาหาก็มาแต่ป้า
ฮะ
ก็มาแต่ป้า
เอามาจากป่ามาทุ่งนาต่อ <laughs> มาผักผ่อน
ว่าตรงหน้า เออได้ได้ข้าวเพิ่นมาได้ก็มาเยี่ยมยามสนะ
เออโดยโดยมัน
อื
กว่าจะพ่อกันเท่านึงเนาะ
ม หากันมาพอกันปีละเธอปีละเธอ เออ มากินตำบักหุ่ง
มาฮอบแล้วก็ต้องบักฮุงต้องบักฮุง
มาแล้วก็ตามหุ่งให้กินแล้วนะเนี่ยบ่ได้ว่าในเรื่อง
สุดนี้มีแถมได้
เออเด้
อืม
สุดนี้มีแถม
โอ้ยหมดแล้วนี่หมดแล้ว
มาข้ามป้อม
หมดแล้วตอนนี้กันเออ
คนนี้ละผู้คนมาเป็นสางแห่งจูงใจให้ใช้เฮาเฮ็ด YouTube ได
เฮ้ย้
อาจารย์ใหญ่นี่
ได้ ตอนนั้นมาตอนนั้นน่ะยอดวิวแสดงว่าหน้าสิบหกล้านวิว
อืม
แม่นว่ามา
สิบหกล้าน
มาไกลเนาะ
สิบหกล้าน มาวันนี้เจ็ดสิบปลายป่ะ
เจ็ดสิบเก้าล้าน
เจ็ดสิบกว่าล้านแล้วจะได้ฮอดแปดสิบแล้วจะได้นี่
แปดสิบน่าจะไม่มืออื่นเนี่ยมั้ง
<laughs> สลอง
น่าจะฮอดแค่
อ๋อ
สลอง
แปดสิบ
นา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 เป็นไปได้นะเป็นไปได้นะ
ฝากว่าคิดว่าร้อยล้านวิวนี่สงกรานต์น่าจะเห็น
น่าจะเพราะสงกรานต์นี้คนมักเต้นมักดอง
น่าจะเห็น
อืม
โมนในช่วงนี้อาจจะได้นะ
แม่นแม่น
เพราะสแลมนานี่ก็สแลมนาโกอินเตอร์เลย
แม่น
นะแต่ว่าตอนนี้สแลมนายังคล่อง
กูได้เนาะ
แม่นบ่
อืมสแลยังคล่องอยู่
อืม
ยังไม่ทันได้ลง
ติดลมเนาะ
นะ คือมันคล่องไปเลยนะฟังแล้วสบายหูเลย อืม อืม
มาเยี่ยมยามทำข่าว
อ๋อควัน
วันใด
มันควันพลคตอืม
มารอบหน้านี่เสียงที่เปลี่ยนแปลงก็หนีหลาย
เออ
อีกสามเดือนนี่มานี่เห็นแนวเปลี่ยนแปลงแล้วนะ
เนาะ
อืม
ถ้าเสื้อผ้าเอาเนาะไป
แล้วก็มาประมาณดองแล้วก็มาสามเดือนมาเท่าหนึ่งเลย
อืมสามสี่เดือนมาเท่านึง
สี่เดือนมาเท่าหนึ่งแม่นบอกหกเดือน
อืม ตั้งแต่งมหอยผู้ใด
โอ้เจ็ดแปดเดือนเลยนี่
เออคนใด
เจ็ดแปด
นี่
อืม
ไวเนาะ
ไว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 
โอ้ไวไว
ครั้งล่าสุดไปดอนประแดก
เฮาก็เออเฮาก็เท่าลงอีกเท่าลงอีก
บอได้มาสุดนี้มันสดใสกว่าเก่าได้อาจารย์
อืมเท่าเลยเออยายสายเขาสดใสเท่าลงแต่เฮาน้ำมือเท่าลงอะเท่าขึ้น เออเล็กน้อย
เฮาแล้วนับมือนุ่มขึ้นตอนนี้เฮานี่นับมือนุ่มขึ้นเลย
โอ้ หนุ่มขึ้น
อืมกำลังจะเป็นบ่าวเท่าเชียงเหมอผัด
อืมเต็มบ้านเลยเนาะเจมือเนาะ
บ่าวแล้วเศร้าเศร้าเศร้าหาปีเต็มบ่าว
อืมวน
พัฒนา
ทำงานตลอดนี่กันเนาะ
คุ้มบักนอกกำลังพัฒนา
อืม
คันได้ซื้อรถแล้วก็น่าจะเฮ็ดเฮือนเลยหั่นน่ะ
สร้าง
บางที่บางเลิงเฮาเฮาก็บ่ได้ฮู้จักเพราะเฮาแต่ป่า
อืม
อืม
เทรนบางเลิงนี่ก็อืมมามีฮู้จัก อยู่แต่ให้แต่ป่าอยู่แต่ดงอยู่แต่ขี้คร้านเฮานะมึง
นับมือได้เฮาคิดว่าเจ้านับนับมือนับนับจะให้ข้านเข้าไปแหละ
ขี้คร้านเฮานะมึงเข้ามาก็มีแต่จังซี่
จังพอเราจัง
อืม
เออสิมารถ
เพราะเราจังสดใสเราบ่ได้คิดหยังหลายเนาะ
นอกจากว่าเฮาจะไปลิ้นอีหลีหรอเฮาโอ้บ่อยากเฮานะมึงเออมุนเฮาเนาะเออ
อืม
อ๋อแต่ดินดินไผนะดินต้อยบ่
ที่ไอ้ต้อยทำปันให้หมอเชียงมือแมทปลาย
อืมดิน
อ๋อแล้วก็โตก็เลยถม
ปันให้เฮา
แล้วก็ถมบ่
ยับยับให้เชียงเหมอ
ยับไปเฮาเฮาก็ยับเพิ่นไปทางหลังเพิ่นก็ยับไปเฮาทางข้างให้
ยับทางหลังให้ อืม
อืม
วันนี้
เมื่อยับให้เฮาทางหลังให้เฮานี่ไอ้ต้อยเรายับดินไอ้ต้อยให้เชียงเหมอ
เออยับไปทางหลัง ทางข้างให้
บัดนี้ทางหลังพุ่นได้ของไผน่ะ
ข้างหลังคนก็
ของเชียงเหมอหั่นล่ะ
ก็น่าจะเป็นของเฮานี่แหละมั้ง
เอออ๋อ
อืม
อ๋ออันอันนี้เนี่ยของไผฉันนี่
ของอันนี้แหละของตูทินนี่แหละ
ของ ของครอบครัวเฮา
โอ้ไม่ไม่เลยไม่มาเลย
ควร แม่
บ่เลยลัดไป
ฮอดพุ่นละปอกกอหน่อไม้พุ่นน่ะ
อืมนะเบิ่งน้อยๆแต่หน้าทางนี่มันได้คบกันเบิดเลยเจ็ดคนเจ็ดไห้พอดี
อืม
เขาได้แต่หาเดียวนั่นนะทาง อันนี้ก็เป็นของให้เหินไปทางนี้
อ๋อ
น้ำเซ
ผู้ไอสง่าหดน้ำคนกลุ่ม
จุดสงกัน
อ๋อ
หน้าบ้านบนควัน
อนาคตก็จะเห็นปูคนกีดได้ใส่แล้วมันยาก
เพื่อนสง่าสิทธิพลนั่นนะ
ข้างหน้าบ้าน แม่น กว้างจังเลย
ฟันแท้
บ้าน
โอ้คือเนียบเบิดมือเบิดเว้นแท้
ใจมาพบคนงาม ซื่อสาวแลโอ้สาวแลบ้านนาตาหวาน
อ่าเธอคือ
อ่า ฝากซ่องละน้อยนิพนธ์ให้ผู้ติดตาม ภายในเดือนนี้ฮอดแสน subscribe
เอาแล้วยังไม่เพลงหนึ่งนี่ว่าแต่ไหน
และก็ฝากเพลงนำซ่องละน้อยนิพนธ์เด้อ
โน่ นั่นก็คือ
เพลงใหม่ เมียมีเมียต้องมา
อ่าเพลงใหม่ซิงเกิล
แต่ว่าเพลงหันอยู่ในซ่องเสียงเหมือโคบังนอได้ เตรียมอยู่ตอนนี้เตรียมอยู่เตรียมอยู่
ซิงเกิลล่าสุด
มาเข้า
อ่าใส่เสื้อคู่
ยังโสดสดอีหลีน้องเอ๋ยคนดีบ่เว้าหลาย ยังโสดสดอีหลีน้องเอ๋ยคนดีบ่เว้าหลาย งาน
เอาซะกันวะ
อาสนั้นก่อน
เอ
ฝากไว้ฝากไว้ฝากไว้เพลงใหม่
้ยพอเป็นแบบน้ำจิ้มเนาะ
น้ำจิ้มน้ำจิ้มสุกี้ ไปบุกหาอาจารย์ดองผู้บ้านนี่
ไปไปไปกันเลยไปกันเลย
อาจารย์ดองมาแล้วเฮ้ยไป
ไอ้งาค่ะแล้วเราตรงเนี้ยตลอดเวลาได้แบบจังใดได้ทำความมันรอเนาะ
เออปุกปุกปุกนอนไปปุกนอน
หาฉันดอก
จ้าฟาดกูนะ
ปลุกเอาไว้ได้เลยบ่
บุกบุกเราบ่ลุกเด้อเด้อจังมือ
ป้าโทษจันดองมาบุกจะลองหาทั้งปุกทั้งบุก จู่โจมขนาดถ้าจะลองจะลองก็ยังกองหย่ออยู่นี่นะจานนั่งอยู่หรือไร
โอ้เจ้าพี่ผมก็ต่อยจันดองในจากเพลงนี่
เออไอ้เหรอเป็นซีเป็นขี้หมักเหลืองเลยจานอ่ะ
โอ้
แล้วเฮ็ดเป็นวะ
อ๋องานศิลปะอีกแล้ว งานฝีมืออีกแล้ว
บอกค่อยคิดว่าอัน อันนั้นใดกินนี่นะไฮโลได้อันที่เฮ็ดเฮ็ดไฮโล
โอ้คิดว่า
เห็นตัวเลขจังนั้นน่ะ
เออ สีมันเบอร์สีเบอร์สีน่ะเบอร์สี
อ่า
คนแซวคนแซวกัน
เอาน้ำไปละ
โยกคือคอนไปแล้วนักเลยจะลองนักแล้ว
ลองเข้ามาได้เลยนะลอง
กำลังก่อสร้างอะไรทำไมเยอะแยะ เพื่อนเสียงมือก็จะเจิมได้แล้ว นี่คือไอ้สง่าสิทธิพล
เรื่องสาวแหล่บ้านนาครับสาวแหล่บ้านนา
สแหละกันสแหละ ผลสำเร็จจากสแหละโอ้ใส่เสือคู่ขนาดคักขนาดล่มลื่น อันนี้ก็น้ำไม้ส่วนตัวจะลอง กินได้เบิดปี ของอาจารย์ล่องอันนี้ส่วนนี้ก็จะล่องกำลังสั่งต้มดินของหลาน้อยนะคือหลาน้อยเองเนาะยังบ่แล้วเถื่อซึ่งมือกำลังกายเกียมดินปลูกเฮือน เข้ามาไว้เข้ามาไว้ มาจะใส่นายไปขับถีบไปไหนพูถีบมาไหนพี่มามาเบิ่งจันดองไว้ไว้เสาแหล่เลิศเสาแหล่บรรณา
มื่อนี้มาหาสาวแหล่บ้านนาพร้อมทีมงาน
มาหาจะได้มาหน้าได้มันนี้นะ
ว่างพอดีนะจ๊ะเนาะเอ
วาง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 ตั้งคนตั้งวางแต่แต่ว่าค่อยบ่ค่อยวางนะ
อติดต่อกัน อืม อ่า
เอาป่าตลอด
เอาไปกันต่อ
เดี๋ยวเจ้าว่างแล้วค่อยถือโอกาสมา
ถือโอกาสว่างน้ำกันเลยใช่
อืมวันนี้มาเจ็บแจมันก่อน
เพราะว่ามากันพอดีมาตอนเที่ยงกินข้าวเรียบร้อยแล้วปิดท้ายด้วยของหวานแล้วก็
โอ้ บอย โอ้ยหมดแล้วหวานกันเลยหมดแล้ว
ให้จะลอง วันนี้ชายจะลองต่อยกีตาร์เชียงเหมือเป็นผู้ร้อง
โอ้น้ำกันนั่นแหละสุเจ้านะน้ำกันนั่นแหละ
เชียงเหมือเป็นผู้ร้อง
ผมไปเจ้าเจ้าเจ้าจะไปร้องพูดไหมเจ้าไปนั่งพูดเจ้านะเจ้าไปนั่งพูด
ฮะ เอาเลยคอยร้องใส่กีตาร์เนี่ยมันบ่อยากถือ
ผมไปซื้อ
อ่ามีเชียงเหมือมันสนัดดีหมอนี่
อืมเอาอันไหนกัน
ได้นะคน
กีตาร์นี่กีตาร์ของอาจารย์เอน้อยนิพนธ์บ่
ของอาจารย์แอนวันอยู่คน
โอ้อันนี้มรดกได้
ม
ท่านท่านนี้บ่ได้เจ้าใดนะ
มรดกตกทอด
เออท่านตัวเดียวนี้
อ่ามี
มีอย่างแน่
มือเจ้านะคะ
กีตาร์เออไม่ได้ไม่ได้มีอันนี้แหละ
แล้วก็โบสถ์
อ่า มีโหวกมีโซ่ตัวหนึ่ง
อ๋อซอตัวหนึ่งอ๋อคือสีราคาคือ
มีโซ่ตัวหนึ่ง
เสียงซอจากแมนชั่น
สีเบาๆไปเลยแต่เบิ่งส่ง
อือฮึ
ราคานี่
ประมาณกะอันนี้กับเบิ่งเอา
กีตาร์ตัวนี้แม่นบอลนุ่งทรงขาดเข้านะเออ
แม่นแหละ
เออเอาเอาลองมานุ่งทรงขาดเข้านะ
เอาเสียงมือห้องเสียงมือเด้อ
ซึ่งซึ่งมือร้องได้บ่อะ
เอาคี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 
เออเอาเอาขี้ขี้อีกโอ้
บริเวณที่พัก
นี่เธอขี้อะสังหากันร้องได้บ่
ให้เชียงเหมือร้องให้
เออเอาแล้วซะขี้ใดเพลงที่ค่อยมากก็มักเลยอันสิ่งทรงขาดเข้านี่นะ
เอาประมาณดู
หนุ่มส่งขาดเขาสาวเว้า บ่มีขี้มา เตะฝุ่นอยู่ลาเกาว่ากระเป๋าเงินแฟน นอนเดึกตื่นสวย สวยโลดไปเอาลองแม่ ถ้าเอาเป็นผัวถูกแท้ เสื้อแม่ผู้ชายพันนี้ เทียบใส่กี่มา ได้ฟังเสียความรู้สึก
โอ้เขาท้าเลยว่ะ
เทียบใส่พี่ลึก ในโตหาดีบ่มี สาวตาบ่ถึง โตอายนี่แหละคนดี ถ้าเอาเป็นแฟนเบิ่งตีสิฮู้พระเอกโตจริง
ว้าว
เรื่องของนอกกายส่งเสื้อผ้า
พื้นพื้นใหม่บ่
สำคัญหัวใจ วัดใจจึงหูความจริง ว่าเที่ยวขี้โม อวดโอว่าโกโซยิง บ่หลอกบ่กิ้ง เสือได้ผู้ชายพันนี้
โอ้
โอเค
เพลงอันข้างนอกข้างนอกจักปีเลยเพลงนี้
จักปีอะไรลอง
ว้าย
สิบสิบสิบสี่ปีสิบ
สิบกว่าเลยเนาะ
สิบปีเนาะไผเฮ็ดดี
สี่ปี
ของจานน้อยๆเองล่ะ
อ๋อเราเฮ็ดเองเนาะ
จานน้อยๆเขาเฮ็ดเอง
โอ้เฮ็ดเองร้องเอง แล้วก็แต่งเองอะเนาะ
เพชรสวรรค์เนาะ
อ่าเพชรสวรรค์เพชรสวรรค์
เออบัดแล้วต่อมากับเจ้าเป็นผู้สืบนอดทอแนวอีกต่อมา
ได้เอาได้เอามาสืบได้เอามาสืบก่อนบ่ได้คิดว่าสิไปอัน
อ๋อ อ๋อ
บ่ได้ว่าสิได้ไปลวงนี่ซะดอก
อื
อ่าว่าสิได้ไปลวงกันนั่นหมอลำลูกทุ่งเพราะว่าไอ้แอเพิ่น
ม อ๋อ
เพิ่นเบิกมาช่วงหนึ่งมามาแฮงเด้สวรรค์เขาได้
อ๋อ
เป็นลายเขาเอิ้นนี่เนาะ
บัดนี้อันเพลงที่ต่อไปปุ๊บเนี่ยร้องสองคนนี่คือเก่าบ่
สองคนคือเก่ากำลังเฮ็ดอยู่
เออแล้วก็มีสาวไม่ห้างแก้
บ่หลายมื้อดอก แม่นล่ะมีสำนักแกบ่
ฮะ
สาวไม่ห่างแก่
สาวแม่ห้างแก่
สาวไม่ห้างแก้กะสองคนคือเก่า
สองคนคือเก่า
บ่ปากันเนาะ
ผมป้ากันแล้ว
บ่ปากันเนาะ
ผมป้ากัน
มีเสียงหมือต้องมีสง่า
มีสง่าก็ต้องมีเสมอ
อ๋อค่อยไปปุ๊บก็ถามหาแล้วเนาะ
แม่น
ใส่ผู้หนึงไปใส่
แม่นแหละ
ซ้ำฝาแฝดเนาะ
แม่นยังยังสิโซตายอยู่จักสองสามเพลงคนละเพลงเดียว
อ๋อ อ๋อ
เอาไปซะก่อนโซนเนี่ยไปซะก่อน
เอาไปเอาไปก่อน
วันนี้คือคอตัวคอมาสร้างผลงาน
อือฮึ
แล้วจังไปต่ออีกคือสิยาววันนี้เนาะ
แม่นแม่น ก็สิ
อ๋อ
ก็ยังยังสิยาวอยู่ดอก เพราะว่า
อ๋อ
เดือนพฤษภาก็ถามมาแล้วเดะ
ผ่านมาแล้ว
ถามมาแล้ว
อื
มีแต่ว่ารับได้บ่ก็รับได้ก็เอารับรับท่ารถว่ะ
ม อัลฟาโรดเนาะ
อืมรับท่ารถ
โอ้
แต่ว่าเดือนหนึ่งนี่มันไปบ่ทันได้เทื่อเดือนมเดือนมังกรบ้านเราเนาะ
ไม่ได้เนาะ โอ้เดี๋ยวมังก่อน
คันนั้นมันมกราแล้วเขาเจ้าเอิ้นน่ะ
เอาสุดท้ายฟังยังถึงเอฟซีฟังไทยเนี่ยสงาเสียงเหมอ
เจ้าฝากถึง FC ทั้งลาวและไทยและทั้งต่างประเทศเนาะ
เออ
ที่ให้กำลังใจสาวแหล่บ้านนา
เออ
สามหนุ่มนี่แหละ
ตามนมนี้เนาะ
อ่าสามหนุ่มนี่แหละ
เออ เอา
ที่ไปไสมาไสก็ไปนำกันตลอด
ทำกันตลอดเนาะ
เมื่อกี้นี่ไปคอนเสิร์ตอยู่ไทยก็พี่น้องทางไทยก็ให้ความอบอุ่น
อ๋อชลบุรี
ไปทุก
บ่ไปไปไปแต่ละบ่อนมีคนลาวหลายบ่
ทุกทุกบ่อน มีคนลาวมีคนลาว
อ๋อมีแต่คนลาวเนาะ
ที่หลาย
โดยโดยเฉพาะมันอ่าถ้าให้งาน
แม่นล่ะ
ที่ไปไปญี่ปุ่นเนาะเออ
ทุกชนชาติทุกชนชาติเนาะเพราะว่าแต่น้อยๆจน
เอาฮู้จักสะเลบนามาเลย
เฒ่าพู้นแหละสาวแหล่บรรณาอ่าหลงใหลในเสียงพิณจันลอง
อ๋อ เอออ่าๆๆเอาสร้างผลงานไปเลยเนาะอ่า
อ่าเนี่ย
โดยโดยโดย
นี่คือผู้อ่าสร้างสรรค์ผลงาน ผู้ดนตรีและผู้ร้องที่จริงเจ้าก็ร้องเพลงได้เนาะ
โอ้ยพอพอไปพอมาอยู่บ่กล้าดอก
โอ้โหเอาเจ้าเฮ็ดดนตรีเจ้
บ่กล้า เออมีแต่ฝากนี่เด้อฝากผลงานเพลงของสง่าเชียงเหมอกำลังสิออกใหม่ๆเอ่อ
อืม อ่าช่องทางล่องสตูดิโอ
ลองลองสู่พี่โอเนี่ยแล้วก็ช่องเชียงเหมอเอง
สองงาน สองในเมืองนู่นแน่
ช่องสง่าแล้วก็ช่องต่อยแม่นเบิดละนะครับผิดชอบ
อ๋อ ไม่หมดเลยเอาสี่สองเนาะ
ที่หาช่องพู้นแหละอ่า
แต่เป็นเป็นผู้เดียวเป็นผู้สร้างผลงาน
ผู้เดียวเป็นผู้เฮ็ดดนตรีเป็นผู้
เอเฮ็ดดนตรี
เออ
ถ่ายทำเป็นผู้อัด
เออ
เป็นผู้ตัดคลิป
อืม
เป็นผู้ลง
เออ
ทุกอย่างทั้งผู้เดียว
เอออันเฮ็ดเฮ็ดเคนก็เอาไหมบ่เฮ็ดเคน
ฮ้ายมันจำเป็นก็ได้เอาไป
เอาไม้ไผ่มัดเชอโกโปปุ๊บแล้วก็เฮ็ดย้อนคือเคนนี่เนาะ
โก มัดโกโปรใส่ไม้แล้วก็เดขึ้นแล้วก็ห้อยเฮ็ดคือคือโดนนี่ละ
เอออ่าอ่าวันนี้เอาเอาทุกคนในความขอบเจอที่ติดตามอ่าสองทางของสุพลนะ
อะฮะ โอ้ F F M นะ F minor นะเออฟาไมเนอร์ฟา
F M มันนะ F มันเนอร์วันนี้เนี่ยเฮ็ดเป็นอันอันนั้นได้บ่เพื่อตอนท้ายเป็นเพลงกันสากันได้บ่
อ่า
หืม
ลองคู่กันคือเก่า
เออเอาง่ายๆถึงก่อนเนาะ
โอ้ยยกให้เป็นน้องชายซะ
โอ้
มันบ่เคยฮ้องติเถอะ
คีย์นี่คือ
อ่า
มันสิมันสิไปจั่งใดล่ะ
เอาเอาธรรมดาเอาต่ำๆก็ได้เอา
ได้มาพบคนงามชื่อสาวแหล่โอ้สาวแหล่บ้านนาตาหวาน ได้พบน้องคืน บ่บ่เข้าเลยกัน
อ่าอ่าเล่น
เอา
เอาไป
น้ำเป็นน้ำย่อยเป็นเป็นน้ำย่อยเป็นน้ำย่อย
เข้านะ พบในงานผ้าป่า สามัคคีเฮ็ดไปบ่ได้
เอาเอาอย่างไรแหละมันไปฝืนเนาะ
โอเค
คันไปทั้ง
มันฝืน
ฝืนฝืนธรรมชาติ
คันไป ไปทั้งสามซ่าได้อยู่ แต่ว่าไปทั้ง
อ๋อ
ไปทั้งสามซ่าสรุปปอกสรุปปีได้อยู่อะ
สัญชาติ
ได้มาพบคนงาม
ได้มาพบคนงาม
ชื่อสาวแหล่โอ้สาวแหล่บ้านนา ตาหวานได้พบน้องคืนนั้น สุขสำราญพบในงานผ้าป่า สามัคคี
โอ้สาวแหล่บ้านนา เจ้าสวยเด่น ดังพระจันทร์วันเพ็ญพร้อมเปล่งสีอายขอฝากหักน้อง ฝากไม่ทีโปรดสงสารปลานีและเห็นใจนี่
อ๋
มันไปได้
โอเค
ไปได้อยู่ครับแบบนี้เออ
อ๋อ โอเคโอเคเอาขโมยกับเจอขโมยกับเจอ
อ่า
ถ้ามันบ่เล่นแบบนี้เด้มัน
ที่เพลงลูกทุ่งที่อ่าคิดว่าสเตะร้อยล้านวิวนะเพิ่นว่านะอาจจะนะก็อยู่ที่พี่น้องนั่นแหละทุกคนเลยวันนี้มาหาว่างก็เลยมาหาคนนะครับเพราะว่าขั้นเดินหน้าเนี่ยเพิ่นสิบ่ว่างแล้วเพราะว่าเพิ่นสิติดคิวพุ่นละอยู่ทางอ่ากินไปพุ่นละไปร้องเพลงให้ทุกคนได้ฟังอยู่พี่น้องไทยนะเอ้าวันนี้ออตป้าก็เลยมาหาเพิ่นเอ้าโอกาสหน้าฟ้ามาจังว่ากันใหม่ทุกคนเลยไปที่เดียวกันโอเคทุกทุกคนเลยบ๊ายบาย
จ้ะ
ได้มาพบคนงาม
อาจารย์แท้ๆอาจารย์แท้
เออลอง
ทาง FC สง่าเออทาง
จบให้เนาะ
FC สง่า
เอา
ทางซ่องพูดกัน ติดตามผลงานต่อไปวันนี้มิจะสั่งผลงานซะก่อนจังไปทั่ว
อืม
ฝากอ่าเมียมีเมียต้องมาทางซ่องเสียงเหมือของบงนอ
แอน
สาวไม่ห้างแก่ทางซ่องลองสตูดิโอ งามซ้ำเท่า
อืม
อยู่ซ่องสง่าสินิพนธ์อ่าเอามารีวิวใหม่
อ๋อ อ๋อ
ปัดฝุ่นใหม่
อืม
อ่าขอบใจที่ตามวิดีโอต่อไป โอเค
ถูกกันให้สิปนเลย
เออทูกันไปห้องรถ
เป็นเลย
ไปกินข้าวปลา
นี่กับป้าคักเลยว่าว่าถึง
ๆเลย
เจ้าอยู่กับมาเถอะบอยอยู่โอ้จะลองอยู่มาหาเนี่ยเฮ้ยกลับมาแล้วนะเห็นไหม
สาธุแต่ว่าบ่ได้ไปว่าสาธุเองว่าเพราะว่าหยัง
หืม
เพราะว่ามันมีงาน
เออมีงานมีงานมีงาน
แสดงว่าต้องมีเงินกับมีงาน
เออมีงานมีเงินแล้วโอเคไปก่อน
โอเคจานโชค
อ่ะโอเคโชคดีจ้ะ
โอเคโอเค
ดีจาน
โชคดีโชคดี
อาจารย์เด้อคอยไปคอยมา
ขอบใจขอบใจหลาย
ค่อยๆ
จันดองกลับแล้ว
ขอบเจอที่ร้านตำบักหุ่ง
<laughs> ขอบใจขอบใจ
รู้สึกว่าขี่รถนี่
กลับแล้ว
คนเดียวแต่ขี่รถมาสองคัน คนเดียวขี่รถมาสองคันพ่อบ้านด่อง กลับมาเพิ่นกลับ แสดงว่ามารอบหน้านี่ขี่มาสามคัน
เลยอย่างเดียวส่งดอกอยู่นาเรียบร้อยครั้งมาได้อ
บ๊ายบาย <laughs> ลาไงๆถ้าบ๊ายบายแล้วจบแบบ
มาเกินใหม่